สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับ Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบสาม นะคะ ก็เดินทางเข้ามาสู่เดือนที่จะสิ้นปีแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำการรีวิว Valor Pass นะคะ ฉบับคนงบน้อยราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ที่ซื้อทีหลังนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็เช่นกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ขอแค่ ยี่สิบ ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะ ก็รีวิว Valor Pass วันนี้นะคะ งบน้อยก็ดูตามเราได้เลยนะคะ กิจกรรมก็ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ Valor Pass นะจะอยู่ถึงสิ้นเดือนมกรานะคะ ระยะเวลา สอง เดือน ซึ่งเราขอพูดเรื่อง Valor Pass ก่อนนะสำหรับใครที่ซื้อล่วงหน้านะคะ ในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยก็จะได้อัพเป็น สามสิบ เลเวลทันทีนะคะ แล้วก็พิเศษใครที่ซื้อล่วงหน้าก็ได้เป็นเหมือนแบบได้ skin ก่อนได้กรอบโปรไฟล์อะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราไม่มีตังค์นะคะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อก็จะมาซื้อพร้อมกับทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรากดคลิกเข้าไปดูนะ คือเราอ่ะเป็นคนซื้อ Valor Pass ทุกๆซีซั่นอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าแบบเราคิดว่ามันคุ้มนะ อ่ะ กดเปิดไป อ่ะ เวลหกนะคะ นี่ อ่ะ นี่ก็จะเป็นถ้าซื้อ Valor Pass แบบ อ่า อีที่นะคะ ก็จะอัปเดตถึงเลเวลที่ สามสิบหก ทันที อ่ะ เดี๋ยวเราลองตรวจสอบกันดูนะ นี่ก็จะได้เป็นเลเวลที่ สามสิบ อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแพ็คราคานะคะ มันจะมีคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์กับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงอ่ะ เออ คือแบ่ง แบ่งชนชั้น <laughs> เราเล่นนะคะ อ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นภารกิจนะ เราอธิบาย Valor Pass ก่อนนะ Valor Pass เนี่ย มันจะมีทุกๆสองเดือนนะคะ ซึ่งเซิร์ฟอื่นมีเดือนเดียวนะ คือเหมือน ROV กลัวเก็บแต้มไม่ทันปะ คืออยากให้มี Valor Pass สองเออเดือนเดือนละเดือนละ Valor ไปเลยนะ รู้สึกว่าแบบคุ้มเหมือนเอา จี เอ็ม กว่าเราได้ skin เยอะเกินอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดมาดูตรงแพ็คศักดิ์สิทธิ์ เอ้ย จะซื้อ <laughs> จะซื้อ Valor Pass นะ อ่ะ เดี๋ยวเรากดมาตรงคำว่าเปิดคัมภีร์ข้างล่างนะคะ สีเหลืองๆ เราจะอธิบายก่อนนะสำหรับใครที่ไม่เคยซื้อ Valor Pass เลยสักครั้งนะคะ เน้นย้ำว่าไม่เคยซื้อเลยสักครั้งนะ ก็จะได้ไปตรงคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคน แต่สำหรับใครที่เคยซื้อมาแล้วหรือว่าเคยซื้อทุก เอ่อ เคยซื้อมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะหายไปละ ก็จะเหลือเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งเราซื้อ Valor Pass ทุกเดือนอยู่แล้วนะ แต่สำหรับใครที่ซื้อศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะได้เป็นเลเวล สามสิบ ทันทีนะ แล้วก็ทำภารกิจเพื่อรับของรางวัลได้เร็วขึ้น แต่จริงๆมันก็ แต่เราเคยซื้อคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ธรรมดาเนี่ยนะทุกคน ก็ได้รับเหมือนกันนะคะ แต่แค่อาจจะช้ากว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นิดนึงก็อยากให้แบบขยันเล่นอะไรประมาณนี้นะ ขยันทำทำภารกิจนะคะทุกคน อ่ะ เรากดซื้อราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมกันนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว อ่า เปิดละ คือหลายคนสงสัยได้ไหมว่าทำไมเราเป็นเลเวลหก เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเราแต้มเหลือ สามร้อย นะคะ ซึ่งแต่ละแต้มของ Valor Pass เนี่ย มันจะ ห้าสิบ แต้มก็จะได้เป็นหนึ่ง Valor Pass นะคะ จะมีแบบเป็นหนึ่งช่อง หนึ่งช่อง ช่องละ ห้าสิบ นะ อ่ะ เรากดรับทั้งหมดไปนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณได้รับสกินใหม่ตัวซิลิก้า อ่า แล้วก็ได้ลูกแก้ว โอ้โห เติมแค่นี้ก็รู้สึกคุ้มไหม อ่ะ คือ Valor Pass มันมีหลายประเด็นหลาย part มากนะทุกคน เดี๋ยวอ่ะ อันที่หนึ่งนะคะ จะได้เป็นซิลิก้านะ ไปแบบเร็วๆนะคะ เลเวลสิบนะคะ จะได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่ง สามสิบ วัน อ่า ยี่สิบ นะคะ เป็นสกินตัวนาตาย่านะ แล้วก็จะมี สามสิบ เอ้ย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบห้า นะคะ ได้เป็นชิ้นส่วนนาตาย่านะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามสิบ สกินนะคะ เลือกหนึ่งสกินนะ แล้วก็ สามสิบห้า นะคะ เป็นเอฟเฟกต์วาร์ป สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ อ่า มาไปแบบเร็วๆนะ สามสิบ ถ้าเป็นท่าเต้นนะ เลเวลที่ สี่สิบ ก็จะเป็นฮีโร่ละ ถ้าเราไม่เอาฮีโร่เนี่ย เราก็สามารถแลกเป็นเหรียญ Valor Pass ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราอธิบายเลยกันว่าเหรียญ Valor Pass เนี่ยเอาไปทำอะไรนะคะ ก็มาตรงนี้นะคะ เป็นสามารถเก็บมาแลกรางวัลตรงนี้นะคะ ถ้าสะสมครบตามจำนวนเท่าไหร่ก็แลกไปตามนั้นนะคะ คือมีหมดแล้วอะทำไงดี โอ๊ย ปวดหัวเลยนะคะ เหมือน เออ คือหมั่นไส้นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตรงนี้ ถ้าเลเวลหกสิบ ภายใน เลเวลหกสิบ นะคะ ภายใน Valor Pass ซีซั่นที่ สี่สิบสาม เนี่ย คือภายใน เจ็ด วันนะ คุณก็จะได้รับกรอบไปเลย ถามว่าทำไงให้เลเวลถึง เพราะว่าภารกิจก็มาไม่ครบนะคะ เหมือนจะต้องซื้อเหรียญเติมเลเวล เราแนะนำนะทุกคนสำหรับใครที่ อยากได้กรอบวิบวับอะไรเงี้ย ก็ซื้อเป็นอันนี้ไปเลยนะคะ ซื้อแบบคัมภีร์ล่วงหน้า ซึ่งคัมภีร์ล่วงหน้ามันจะมาในประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ของเดือนก่อนที่วอลพาร์จะมานะคะ อ่ะ อันนี้คือเราซื้อวอลพาร์ทุกซีซั่นนะ ก็จะเป็นปลดล็อกคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ่ะ กดเปิดไป โอเค เดี๋ยวค่อยไปรับพร้อมกันนะ ขอรีวิวนี้ก่อน อ่ะ ไปกันต่อยาวๆนะคะ เลเวลที่ สี่สิบห้า เป็นท่าเต้นนาตายานะ เลเวล ห้าสิบ เป็นเลือกรับอีกหนึ่ง skin นะคะ แล้วน่าจะมีหมดละ น่าจะเลือกเป็นเหรียญแทนนะ แล้วก็เลเวลที่ ห้าสิบห้า นะคะ เป็นเอฟเฟกต์สังหาร สามสิบ วัน แล้วก็เลเวลที่ หกสิบ ตามด้วยมอทอชนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น หกสิบห้า อิโมจิยูริถาวรนะ เหมือนจะตกหล่นอะไรไหมเนี่ย ไปแบบเร็วๆนะ เลเวลที่ เจ็ดสิบ นะคะ เป็นรูปโปรไฟล์ นี่น่ารักมากๆ เหมือนรูปโปรไฟล์วิบวับด้วยนะ สังเกตดูนะทุกคน แล้วก็เลเวลที่ แปดสิบ นะคะ เป็นอิโมจินาตายาถาวรนะ เริ่มเข้าสู่ใกล้ๆ เก้าสิบ ละ เก้าสิบ ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นาตายาถาวรนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ภารกิจก็จะมีอยู่ทั้งหมด เก้า สัปดาห์นะคะ ก็จะมาสัปดาห์ละภารกิจนะ เหมือนภารกิจก็จะรีเซ็ตทุกๆประมาณวันพุธนะคะ ทุกคน เราสังเกตประมาณวันพุธวันพฤหัสประมาณนี้นะ นี่เข้าเล่นโหมดบันเทิงสี่ครั้ง ตึ๊ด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 นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบภารกิจสำหรับคนที่มีคัมภีร์เนี่ยถึงทำภารกิจได้อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าสะสมทำภารกิจครบละจนถึงเวล เก้าสิบ แล้วก็เอาแต้มที่ได้จากภารกิจเนี่ยนะคะ มาสุ่มตรงนี้ต่อ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบ เอฟเฟกต์วาร์ป ตรงนี้นะ เอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์วิ่งถาวรไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนนาตายาตรงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลแห่ง เอ่อ กงล้อโชคชะตานะคะ ก็จะเป็นสองสกินเลือกรับหนึ่ง หนึ่งหรือหนึ่ง skin ในนี้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะใครมีแล้วก็เลือกเป็นเหรียญวรพัฒน์เอาไปแลก skin ตามที่เราบอกก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับใครที่ซื้อวอลพาร์ทุกซีซั่นนะคะ เราซื้อไปแล้วนะเนี่ย คือเราซื้อไปแล้วนะทุกคน อ่ะ สำหรับใครที่เพิ่งซื้อนะคะ มันก็จะเป็นหนึ่งอย่างนี้ สิทธิพิเศษนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ดูในรูปไปปุ๊บ แต่แต่นี้นะคะ เราซื้อจนถึงเลเวล อ่ะ เลเวลห้าแล้วนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ ก็สังเกตดูได้นะคะ ดูตรงตราเนี่ยนะคะ เวลาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างๆ ก็สังเกตตรงตราได้นะ แล้วก็เวลาเข้าเกมอ่ะ มันก็จะมีตรามาให้ดูอะไรประมาณนี้นะคะ กิจกรรมมาวีเยอะมากอ่ะ เยอะแบบเยอะมาก เยอะสุดๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการรับที่ได้กล่องเมื่อเร็วๆนี้กันดีกว่านะ ปึ๊บ กล่องต่อเนื่อง Valor Pass นะคะ อ่ะ ได้มาอีก เจ็ด เลเวล กล่องซื้อต่อเนื่องนะคะ อันนี้ได้เป็น เจ็ด วันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ เอ่อ เจ็ด วันนะคะ ซึ่งมันมี Valor Pass ใน Valor Pass อีกทีนึงนะทุกคน <laughs> เราแบบ โอ๊ย กิจกรรมคือเอาหมดนะคะ ก็จะเป็นเนี่ย เป็นแรก อ่า Eternal นะคะ Stone อ่า ก็จะได้เป็น คือมาทุกเดือนนะ เดือนละ เก้าสิบเก้า นะ แล้วแต่นะคะ ไม่ต้องซื้อหรือว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะชอบนะคะ ก็มัน มันก็จะเอามาแลกเป็นชิ้นส่วนตัวคิวเลน ตัวคลิกซี่ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่า เรากดมาตรงนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากซื้อนะ เป็น Extra Pass นะคะ Extra VP รับง่ายนะคะ ตามขั้น เก้าสิบเก้า ก็คืออันนี้มาเดือนเดียวนะ ก็จะได้เป็น เอฟเฟกต์ใหม่ไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ก็ซื้อเลยนะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตา ก็เขาจะขึ้นยืนยันเพื่อใช้ เก้าสิบเก้า คูปองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีตรงนี้อ่ะ เราต้องปลดล็อกก่อนนะ คืออยากรู้วิธีเก็บเวล เพราะว่าเราไม่เคยซื้อเลยนี่ ก็จะได้เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มีลูกแก้วทองด้วยนะ อ่า ที่เหลือก็เป็นเอฟเฟกต์นะคะ เราว่าเอฟเฟกต์ต้องสวยมากๆแน่ๆ อยากรู้วิธีเก็บแต้มอ่ะ เหลือเวลากิจกรรมอีกหกวัน F เอ่อ เอฟเฟกต์ใน Extra Level กับ Valor Pass จะตรงกันนะคะ ถ้าอันนี้ได้ในเกมได้ Valor Pass หลักได้ หกสิบ อันนี้ก็จะได้ หกสิบ เหมือนกันนะคะทุกคน ง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็เอาเหรียญเนี่ยนะคะ ขอดูชิ้นส่วนก่อนนะ ก็เอาเหรียญนี้ไปแลกเป็น โอ้ย ปาแลกเป็นตรงนี้นะคะ อ่ะ อ่ะ ตรงนี้จะได้เป็นเหมือนเป็นชิ้นส่วนประกอบของตัวคิวเลนนะ มีผม แล้วก็มีคิกซี่ มี อันนี้ก็เป็นตัว เหมือนตัวอะไรคุ้นๆนะ เออ อ่า ประมาณ เออ เหมือนทูเลนเลย อ่า นี่ก็เป็นชิ้นส่วนไบค์ แล้วก็มีตัวแรดนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวของ เออ ตัวมองไม่ออก เหมือนคล้ายๆคีร่านะ ไม่แน่ใจนะคะ มีลาวิล มีไวโอเลต เอ้ย อันนี้น่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นวิปนะ อันนี้ก็จะเป็นไวโอเลต อะไรประมาณนี้นะคะ มีสิบห้าอันก็มาแลกได้ ก็ลองมาดูกันนะคะว่าใครชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ <laughs> สำหรับแพ็คราคานะคะ คลิปนี้เช่นกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า